สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมากันอย่างไวๆเลยก็คือการเติมเพชรจากโปรแกรมพิเศษ patch 4.7 นั่นเองครับ ตอนนี้โปรแกรมพิเศษเนี่ยได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเพชร 300 Primogem มาแจกกันในทุกๆ โปรแกรมพิเศษอัปเดตนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูวิธีการเติมเงินกัน โดยวิธีการเติมเงินนะครับจะแบ่งออกมาเป็น 2 วิธีด้วยกันก็คือ 1 นะครับให้เติมจากในเกม โดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ค่าตั้งค่าแบบนี้ ไปที่บัญชีครับก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่ารหัสแลกรับแบบนี้ครับผม ซึ่งหากใครเนี่ยไม่เจอวิธีนี้นะครับก็ให้ข้ามไปที่วิธีที่ 2 ได้เลย หากใครเนี่ยเจอวิธีนี้ก็ให้ก๊อปโค้ดนะครับที่อยู่ใน pin comment เนี่ยมาแปะได้เลยทั้ง 3 โค้ดนะครับเราก็ก๊อปโค้ดแรกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ แล้วก็กดแลกไปครับ ก็จะขึ้นว่าแลกรับสำเร็จแล้วแบบนี้ครับผม อันนี้สำหรับตัวของวิธีที่1นะครับก็ก๊อปมาวางได้เลยทั้ง 3 นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขา ซึ่งผมก็ปักหมุดเอาไว้ในตัวของ pin comment แล้วเหมือนกัน ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็อันดับที่ 1 ให้ทำการล็อกอิน ID ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยครับ หลังจากล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นตัวของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ชื่อก็ตรวจสอบความถูกต้องนิดนึง แล้วก็ก๊อปโค้ดทั้ง 3 มาใส่ได้เลยครับ ซึ่งผมเนี่ยจะก๊อปจากทั้ง 2 ฝั่งเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่ารับของรางวัลได้แค่โค้ดละ 1 ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ นี่เลยกดไปก็จะขึ้นว่าแลกรับสำเร็จแบบนี้ แล้วก็โค้ดสุดท้ายครับโค้ดที่ 3 ก็จะขึ้นว่าแลกรับสำเร็จแบบนี้ครับ หลังจากเติมเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกลับเข้ามาในเกมอีกหนึ่งครั้ง ไปที่ตัวของกล่องจดหมายครับ ตัวของเพชร 300 Primogem เนี่ยก็จะถูกส่งตรงมาที่ ID ของเพื่อนๆเลยครับ กดรับไปได้เลยแบบนี้ ซึ่งโค้ดทั้ง 3 เนี่ยจะหมดวันที่ 25 พฤษภาคม เวลา 11 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ อย่าลืมมาเติมกันนะ รีบๆ ไปบอกเพื่อนๆ คนอื่นด้วยนะ ว่าจะต้องรีบมาเติมโค้ดกันแล้ว นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับผม หากว่าเพชรที่เพื่อนๆ เนี่ยได้รับมามันยังไม่พอ ก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ
Next time, let's go fish blasting together.